Horizon has been defeated by the pirates of the new age. Alien casinos. Well, maybe it's just time to say that things can go bad and make you wanna run away. But as we grow older, the trouble just seems to stay.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับออนนะคะในรายการ iStudio by TrueMove H 3G Plus ค่ะ อีกหนึ่งสัปดาห์นะคะที่ออนยังอยู่ที่จันทบุรี และตอนนี้นะคะออนก็ตื่นเช้ามาอากาศดีๆ แบบนี้ วิวทะเลสวยๆนะคะนั่งฟังเพลงเพลินๆ ในแอปพลิเคชันของ H Music โอ้โห เป็นเช้าที่สมบูรณ์แบบจริงๆเลยค่ะ
Things can go bad and make you wanna run away. But as we grow older, Horizon begins to
แต่ว่าอย่างที่สัญญากันไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าสัปดาห์นี้ออนจะยังพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวที่จันทบุรีในเชิงแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ แล้วก็หาข้อมูลในแอปพลิเคชันของ H Travel ไว้แล้วด้วย เขาบอกว่าน้ำตกพลิ้วคืออีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่ต้องไปและน่าไปมากๆเลย Oh my god! Oh my god! ดังนั้นวันนี้นะคะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือน้ำตกพลิ้วนั่นเอง จะสวยแล้วก็จะ น่าเที่ยวธรรมชาติขนาดไหน เดี๋ยวไปกับออนพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ออนก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนั่นเอง แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไป ตัวอุทยานเนี่ยก็มีของขายเต็มเลยนะ เสื้อผ้าทุกสิ่งอย่าง หมวกเหมิกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า เห็นหลายร้านมากเลยที่มีถั่วฝักยาวอะ ทำไมต้องมีถั่วฝักยาว อ๋อถั่วฝักยาวนี่คือเอาไปเลี้ยงปลา
ใช่ค่ะ
อ๋อคือปลาที่นี่กินถั่วฝักยาวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแบบนี้เหรอคะ อ๋อเหรอ อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรอะคะ
ปลาพวงหินจ้ะ
ปลาพวงหินซึ่งเป็นปลาที่กินถั่วฝักยาว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันกินพืชอะจ้ะ
อ๋อ ได้แล้วเอาไว้เลี้ยงปลาพวงหินนะคะเป็นปลาที่เป็นปลามังสวิรัติกินถั่วฝักยาว คนยังไม่กินเลย แต่ปลากิน พร้อมแล้วนะคะของครบแล้วด้วยเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราเข้าไปดูความสวยงามในอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วกันดีกว่าค่ะ
Uh-huh. Yes. My oh my. Yes.
เข้ามาในนี้นะคะก็ร่มรื่นมากๆเลยมีแต่สีเขียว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 แล้วก็ค่อนข้างเย็นนะคะ เห็นแบบว่า
You're a blonde
สายน้ำแล้วด้วยอุ้ยน้ำใสมากเลยอะ
in a fantasy world.
อุ้ย โอ้
You dress up really tight.
ปลาเยอะมากปลาเยอะไปปะ เยอะมากจริงๆ
Rock and roll, feel the glamour in pink.
พร้อมแล้ว
Me here.
ไป เดี๋ยวลองไกลๆก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ เยอะมากอะ ข้างล่างนี่ว่าเยอะแล้วนะคะเขาบอกว่าข้างบนเนี่ยยังมีอีกเพียบเลยละค่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าไปให้อาหารน้องปลาข้างบนด้วยไป ปิ้ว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 บายบายดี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  สวยจังเลย และตรงนี้นะคะก็คือพีระมิดของพระนางเรือล่มค่ะหรือว่าเป็นอนุสรณ์สถานนะคะแห่งความรักที่ทำให้เราเนี่ยได้ระลึกถึงความรักแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์อัครมเหสีค่ะในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 5 ของเรานั่นเองนะคะที่เขาสร้างเป็นทรงสามเหลี่ยมพีระมิดแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเห็นว่าในอียิปต์เนี่ยก็มีพีระมิดรูปทรงแบบนี้แล้วก็ดูท่าทางจะแข็งแรงแน่นอนนะคะก็เลยเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะขึ้นไปถึงน้ำตกค่ะก็คืออลงกรณ์เจดีย์นะคะแน่นอนว่าสร้างโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั่นเองค่ะเป็นที่ระลึกนะคะในการเสด็จประพาสน้ำตกพลิ้วนั่นเองค่ะนี่เลยแล้วก็ผ่านเข้าไปข้างในนี้ก็จะเป็นน้ำตกพลิ้วแล้วค่ะ
Kids, nice home and a brand new Chevrolet. When all my neighbors and friends say the wife is a little strange. I know the odds are freaky.
ถึงแล้วนะคะกับน้ำตกพลิ้วนั่นเองล่ะค่ะข้างล่างนี่เลยโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ ขนาดมองจากตรงนี้นะคะยังสวยแล้วด้วยเดี๋ยวเราถ่ายรูปเอาไว้เช็คอินแล้วเดี๋ยวก็จะเดินลงไปสัมผัสกับน้ำตกดูซิว่าจะเย็นขนาดไหนแล้วดูซิว่าปลาเนี่ยจะเยอะขนาดไหนด้วยค่ะ สำหรับน้ำตกพลิ้วที่อยู่ข้างหลังออนเนี่ยนะคะมีความสูงประมาณ 20 เมตรค่ะแล้วก็ตลอดทั้งปีนะคะก็จะมีน้ำตกลงมาตลอดทั้งปีเลยด้วยดังนั้นใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะก็มาได้ทุกเมื่อเลยมาว่ายน้ำก็ได้มาให้อาหารปลาก็ได้นะคะมาเล่นน้ำเย็นๆก็ได้หรือว่าจะมาสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรจะทำเลยนะคะถ้าจะลงเล่นน้ำเนี่ยก็คืออย่าจับปลาขึ้นมานั่นเองแหละค่ะปล่อยมันไว้ตามธรรมชาติดีกว่าแล้วก็จะมีพี่ๆนะคะคอยดูแลความปลอดภัยให้กับทั้งน้องปลาแล้วก็ทั้งตัวคุณด้วยและที่สำคัญค่ะถ้าจะเข้ามาที่นี่นะคะอย่าลืมล่ะซื้อถั่วฝักยาวเข้ามาเยอะๆด้วยนะคะจะได้มาให้อาหารน้องปลากันดีกว่า ถ่ายรูปก่อนใกล้มากเลยสวยด้วย โอ้ โห โอ้ โห โอ้ ปลาน้องปลาโอ้ my god Oh my god It's crazy ก็ปลาเยอะมากเลยนะคะ ปลาพวงหินเนาะตรงนี้ก็เยอะมากๆเลย เยอะกว่าตอนข้างบนอีกค่ะ แล้วก็น้ำที่นี่ใสมาก น้ำตกก็สวยมากเลยนะคะ แถมปลาเนี่ย ตัวเริ่มเทิ่มเลยอ่ะ แล้วก็กินถั่วฝักยาวกันอย่าง รุนแรงรุนแรง ก็เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ดีค่ะ ไม่เคยมาให้ถั่วฝักยาวกับปลาแบบนี้ใกล้ชิดมากๆ แล้วก็ ใกล้จริงๆอะค่ะ อีกหนึ่งจุดมุ่งหมายนะคะที่วันนี้เรามาเช็คอินเรียบร้อยแล้วที่แรกของเราในการเที่ยวแบบธรรมชาติที่จันทบุรีค่ะ แต่ว่าที่ต่อไปนะคะก็คืออ่าวคุ้งกระเบนนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงจะสวยขนาดไหนนะคะ จะธรรมชาติงดงามเหมือนที่นี่หรือเปล่าหรือจะแตกต่างกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวตามออนไปเลยดีกว่าค่ะ เมื่อกี้นะคะออนพาไปดูปลาพวงหินมาแล้วใช่ไหมนะคะว่าเยอะแล้วที่นี่เยอะกว่าค่ะและที่นี่คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนั่นเองนะคะในนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีปลาหลากหลายชนิดให้เราได้ชมกันด้วยให้เราได้ศึกษานะคะระบบนิเวศกันด้วยงั้นพร้อมแล้ว let's go เข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะออนก็อยู่ในอุโมงค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีพี่เคนะคะอยู่กับออนด้วยเพื่อที่จะอธิบายค่ะว่าในอุโมงค์นี้เนี่ยมีปลาอะไรเป็นอะไรกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อุโมงค์นี้นี่คือเป็นศูนย์รวมของปลาอะไรยังไงบ้างคะพี่เค
คือครับมาอุโมงค์นี้ก็จะเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่เราเอามาใส่ไว้รวมกันนะครับอย่าง
โอ
เช่นพวกปลาหมอทะเล
้
นะครับปลากระเบนนกปลากระเบนนะครับ
อุ้ย
ปลาโลนัน
ปลาโลนัน
ใช่ครับ
ปลาโลนันนี่คือปลาอะไรอะคะ
ปลาโลนัน มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับปลาฉลามมาที่ผสมกับปลากระเบน
อ๋อ
นะครับ ปากมันจะยื่นๆยาวๆนะครับ
ค่ะ โอ้นี่ก็คือเป็นอุโมงค์ปลาใหญ่ คนก็สามารถเดินเข้ามาดูได้แบบใกล้ชิดเลยปลอดภัยแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยในนี้ก็ยังมี อื่นๆอีก มีปลาชนิดอื่นๆอีกที่สำคัญต่อระบบนิเวศของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีอีกหลายชนิดเลยที่อยู่ตามตู้ต่าง
ค่ะ เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ อันนี้คือปลาไหลมอเร่ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับปลาพวกนี้จริงๆแล้วเขาก็จะชอบหากินในเวลากลางคืน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในเวลากลางวันเขาก็จะมักจะ
นอน
ชอบอยู่นิ่งๆเปล่าครับ
อ๋ออันนี้คือเขาไม่ได้หลับใช่ไหมคะ ตู้ต่อไปอันนี้คือปลาอะไรไม่เคยเห็นในการ์ตูน
ปลาโนรีครับ
ปลาโนรี
ใช่ครับเป็นปลาโนรีครีบยาวนะครับเพราะพวกนี้จะอาศัยหากินอยู่ตามบริเวณ ที่เป็นปะการังนะครับเป็นแนวปะการัง นะครับจะชอบตอดกินหรือหากินพวกสัตว์ขนาดเล็ก หรือโพลิป
สีสวย
ที่ตายแล้วของปะการัง
อ๋อ
นี้ก็คือพวกปลาสิงโตนะครับปลาสิงโตนี้ก้านครีบของเขานี่จะมีความแข็งและแหลมและก็มีขนาดกว้างก้านครีบของเขาเนี่ยจะมีพิษถ้าเกิดว่ามาตำเราจะมีความเจ็บปวดมากโดยที่เราเห็นเนี่ยเป็นเยื่อบางๆที่หุ้มเนี่ย
ค่ะ
ก้านครีบของเขาเนี่ยจะแหลม
อ๋อ
ถ้าเกิดมาตำเราเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำพิษ เข้ามาทำให้เราเจ็บปวดได้อย่างมากเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นตู้ของ กุ้งมังกรนะครับ
กุ้งมังกรทางไหนอะคะ
จะอยู่ข้างในครับนู่นนะครับ
อ๋อ
นะครับกุ้งมังกรนี้จะเรียกกุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับ จริงๆแล้วเป็น
ที่แพงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับว่ากุ้งพวกนี้จะเราจัดว่าเป็นกุ้งทะเลที่มีขนาดใหญ่
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่จุดที่เป็นกระชังแล้วใช่ไหมคะพี่เค
ใช่ครับเป็นหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำในอ่าวคุ้งกระเบนหรือที่เขารู้จักกันก็คือเรียกกันง่ายๆก็คือกระชังปลา
ค่ะ กระชังปลาแล้วข้างในนี้
ของศูนย์คุ้งกระเบนเนี่ยครับ
ก็คือเป็นปลาเลี้ยงหมดเลยอะคะ
ใช่ครับก็เป็นเลี้ยงเป็นเพื่อเป็นแหล่งพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ
ของที่นี่นะครับ
ตอนนี้นะคะ พี่ผู้กล้าของเราก็ <laughs> กำลังลงไปให้อาหารน้องปลาค่ะปลาฉลามด้วยนี่คือปลาฉลามเลยนะคะ
ฉลามเสือดาวครับ
ฉลามเสือดาวพี่คะเป็นไงบ้างคะ สบายดีนะ ซึ่งเขาไม่กินเนื้อไม่กัดแล้วก็ไม่ดุร้าย
อ๋อเป็นปลากินเนื้อเหมือนกันครับ
กินเนื้อ
ใช่ครับแต่เขาไม่ได้ดุร้าย
แต่ว่าไม่กัดคนอุ้ยใกล้มากเลยนะอุ้ยนี่ให้กับมือเลยอะ
นั่นไอตัวนี้ก็คือปลาโมงตาโตไงครับ
ฮะ
ที่
อุ้ย
เขาจะสามารถมองเห็นเหยื่อบนอากาศ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
เร็วเร็วเร็วมากเลยอะ
เรา โยนไปทางไหน
อุ้ย
เขาสามารถที่จะไปตามนั้นได้
เร็วมากอะ
ครับ ปลาฉลามหัวบาตรนะครับเป็นปลาฉลามที่ต้องว่ายน้ำตลอดเวลานะครับไอ้ชนิดนี้มันไม
อู้
่มีซี่เหงือกที่ ขยับได้เหมือนปลาฉลามเสือดาว
ค่ะ ตอนนี้นะคะออนอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนค่ะแล้วก็ข้างหลังออนเนี่ยนะคะเป็นกระชังเลี้ยงปลา มีปลาฉลามเสือดาวด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะออนอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนค่ะแล้วก็ข้างหลังออนเนี่ยนะคะเป็นกระชังเลี้ยงปลาจะเห็นได้ว่า เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เห็นนะมีฉลาม
ปะวะเห็นปะวะเนี่ยว่าอยู่ดุบดุบดุบเนี่ย เยอะมากนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีปลาฉลามหัวบากมีเต่าทะเลนะคะมีหอยนางรมอีกด้วยนี่คือระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากๆแล้วก็วิวตรงนี้สวยมากข้างหลังไปก็จะมีป่าชายเลนอีกด้วยล่ะค่ะ
ตรงนี้นะครับก็ของศูนย์คุ้งกระเบนนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ค่ะ
เข้ามาเยี่ยมชมซึ่งศูนย์ของเราเนี่ยก็มีหลายอย่างหลายกิจกรรมก็ยินดี ชวนทุกท่านนะครับที่ ชมรายการนะครับเข้ามา
ค่ะ
เยี่ยมชมที่ศูนย์ของเราได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมนะคะระบบนิเวศแบบนี้ได้มาดูปลาหลากหลายชนิดที่เราอาจจะไม่เคยได้เห็นกันง่ายๆทั่วไปนะคะก็อย่าลืมค่ะมาได้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เคมากๆด้วยค่ะ
ครับผมครับ
ส่วนตอนนี้ออนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะบอกแล้ววันนี้เราก็เที่ยวธรรมชาติใช้พลังงานมาทั้งวันแล้วด้วยเดี๋ยวมุ่งหน้าไปหาของกินกันเลยดีกว่าค่ะเย้ ตอนนี้นะคะออนอยู่ที่อำเภอขลุงค่ะกำลังจะเดินทางนะคะ ไปทานอาหารทะเลกันแล้วด้วยมาจังหวัดจันทบุรีทันทีนะคะมีทะเลแบบนี้จะไม่ทานอาหารทะเลได้ยังไงแล้วร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อแล้วมาถึงก็ต้องทานด้วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทานกันเนี่ยเราก็ต้องเดินทางไปก่อนด้วยนี่เลย เรือของเรานั่นเองนะคะ ในระหว่างนี้ค่ะจะส่งให้ทุกคนนะคะไปชมช่วงนี้กันก่อนกับช่วง IT Friends ค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาทานอาหารทะเลพร้อมๆกันค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของ IT Friends ซึ่งในวันนี้นะคะซีจะพาทุกคนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันก็พูดเรื่องแอปพลิเคชันแล้วดูคนสนใจเยอะ แต่แอปพลิเคชันที่ช่วงนี้เปิดไปหน้าไหน เปิดไป Facebook เห็นโปรโมทกันจังเลย มีแอปหนึ่งที่ชื่อว่า Sky Scanner เขาบอกว่าเราสามารถดูราคาตั๋วเครื่องบิน เช็คราคาตั๋วเครื่องบินรวมไปถึงจองตั๋วเครื่องบินได้ทุกสายการบินเลย ใน Skyscanner เราสามารถเช็คราคาตั๋ว จองตั๋วเครื่องบินได้ทันทีผ่านในแอป โดยให้เราเลือกสถานที่ต้นทางและสถานที่ปลายทาง ระบุวันเดินทางลงไป จะเอาเป็นตั๋วเที่ยวเดียว หรือตั๋วไปกลับก็ได้นะคะ เลือกตรง on ตรง return หลังจากนั้นก็ระบุจำนวนผู้เดินทางว่าไปกี่คน แล้วก็กด search ระบบจะค้นหาสายการบินทั้งหมดมาพร้อมกับราคาให้เลือก ว้าว เมื่อได้เที่ยวบินที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว เราสามารถ Booking หรือติดต่อไปยังสายการบิน หรือจะให้ส่งอีเมลมาเก็บไว้ก่อนก็ได้ แค่นี้เราก็สามารถได้ตั๋วเครื่องบินราคาประหยัดได้แล้วล่ะค่ะ อีกนิดนึงนะ เราสามารถเปลี่ยนค่าเงินได้ด้วย ในหน้าแรกให้เลือก Setting มุมบนขวา แล้วก็เปลี่ยนค่าเงินเป็นสกุลอื่นๆ เปลี่ยนภาษา หรือจะเคลียร์ประวัติการใช้งานได้เลย โหลดมาด่วน ซีเชื่อนะว่าหลายๆคนต้องเป็นเหมือนซีแน่เลย คือเวลาถ้าซื้อของแพงกว่าคนอื่นเนี่ยจะรู้สึกเจ็บใจไปอีกนานเลยค่ะ แอปนี้จะช่วยคุณประหยัดตังค์ได้ด้วย เพราะว่านอกเหนือจากคุณจะจองตั๋วเครื่องบิน ดูตั๋วเครื่องบินสายการบินนู้นนี้ที่คุณจะบินไปเส้นทางเป้าหมายของคุณได้แล้วเนี่ย คุณยังสามารถซื้อตั๋วเครื่องบินได้ในราคาถูกอีกด้วย ดีมากๆ ไปโหลดมาลองใช้ดูใช้ไม่ยากมากหรอกค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้ว มีคำถามอะไรไปหา IT Friends ได้ที่ True Shop ทุกสาขาเลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะกับร้านฟาร์มปูนิ่มนั่นเองค่ะ ตลอดทั้งทริปนี้นะคะออนก็รอคอยที่จะเติมพลังให้กับท้องของออนนี่แหละ ตอนนี้พร้อมแล้วไปลงมือชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
Whenever I'm alone with you, you make me feel like I am home again. Whenever I'm
นี่เลยค่ะ มื้อนี้นะคะ ชุดใหญ่สำหรับออนเลยนะคะ แน่นอนว่าก่อนที่เราจะลงมือรับประทาน อาหารที่เย้ายวนใจอยู่ตรงหน้านี้ เราต้องถ่ายรูปกันก่อนเลยดีกว่า เผื่อว่าใครที่ไม่ได้มานะคะ พี่น็อตเนี่ยจะได้อิจฉาเล่นๆค่ะ เมนูตรงหน้าออนนะคะ มีหลากหลายอย่างเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยคือขึ้นชื่อมากๆเรื่องปูนิ่มนะคะ อย่างจานนี้ก็คือแน่นอน ปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ แล้วก็มีโอ้นี่เลยเป็นปูนิ่มนึ่งมะนาวนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี่เลยค่ะ ต้มยำปลาหมอทะเลนะคะ ซึ่งหาทานได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเขาแถมให้ใจดีมากๆเลย นั่นก็คือปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะ แต่ละอย่างนี่เป็นเมนูโปรดของออนทั้งนั้นเลยนะคะ ถ่ายรูปแล้วทานก่อนเลยเดี๋ยวค่อยแชร์ทีหลังนะ
Sugar, lips like sugar.
กรอบข้างนอกเนื้อก็หวานแถมมีไข่อีกต่างหากนี่คือปูนิ่มที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา ไม่ได้โม้บอกเลยจริงๆ ทานต่อ
She comes for you in the night to share
ไม่ได้อยากกินหรอกนะคะ แต่ว่ากินแทนพี่น็อตแล้วกัน
down her river. She asks you forgive her.
คือปูนิ่มทอดกระเทียมนะคะ ไม่ได้อยากจะชิมเลยแต่ว่ามันเป็นหน้าที่อะ
Lips like sugar, sugar kisses.
2 สัปดาห์แล้วนะคะที่อยู่ที่จันทบุรีมาค่ะ และตอนนี้ก็หมดเวลาของออนในการท่องเที่ยวที่นี่แล้วด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาจันทบุรีค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะติดตามภาพสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไปชมกันได้ใน facebook.com/istudiotv ค่ะ หรือว่าติดตามได้ใน Instagram ของเราเช่นเดียวกันนะคะ follow ได้เลยที่ iStudiotv เช่นเดียวกันค่ะสำหรับครั้งหน้าเนี่ยออนจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่ไหนอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะคะ กับออนนี่แหละพิธีกรน้องใหม่คนนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับทริปนี้นะคะต้องขอบคุณด้วยค่ะ เจ้าหลาวคาบาน่ารีสอร์ทค่ะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคลุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วค่ะ แล้วก็ร้านอาหารแห่งนี้นี่แหละ ฟาร์มปูนิ่มนั่นเองแหละค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หมดเวลาของออนแล้วต้องลาไปแล้วจริง ๆ ค่ะ ต้องจัดการอาหารตรงหน้านี้ก่อน เจอกันใหม่ได้กับออนในรายการ iStudio by TrueMove H 3G Plus วันนี้สวัสดีค่ะ ลงมือ ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องชาวไทย อยากไกลไปเลย สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันนะ300นะกรี๊ดดังๆด้วย